สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถกระบะและรถครอบครัวมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพามารับชมนะคะ กับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งกันก่อนละกันนะ ตัวนี้นะเป็นตัวรถสีขาวมุกหลังคาสีดำกับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ เครื่อง สองพันสี่ ค่ะ ตัว Legender Black Top หลังคาดำนะคะ ขับเคลื่อน สอง ล้อ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะแต่ว่าจดทะเบียนการใช้งานปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โลค่ะ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนะอยู่ประมาณกับล้านหกเลย คันนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะคันนี้เหลือหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะจากล้านหกนะคะพี่จ๋าปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ค่ะ การันตีสภาพตัวรถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมีเล่มให้ครบค่ะคันนี้คือรถเข้าใหม่นะเดี๋ยวรอการเก็บงานปรับสภาพนิดหน่อยนะคะคันนี้นะอ่ะมาเดี๋ยวพารับชมด้านหน้ากันค่ะพี่จ๋าตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะใครที่สนใจรถสวยคัดเกรดก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้และคันนี้ที่น้ำหนึ่งรีวิวอยู่เป็นรถบ้านใช้งานมือเดียวเป็นรถที่เจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้ค่ะสภาพสวยรถสภาพนางฟ้าเลยนะตัวนี้นะยังเอ่อยังอยู่ในขั้นตอนการเก็บงานการปรับสภาพนะคะถ้าเก็บงานแล้วนะอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานดีนะคิดดูว่าถ้ายังไม่ได้เก็บงานดียังหล่อขนาดนี้เลยถ้าเก็บงานแล้วปรับสภาพเรียบร้อยแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวถ้าปรับแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะพี่จ๋าตัวนี้นะคะมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนคันนี้ค่ะไฟหน้านะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าเป็นเซ็นเซอร์กะระยะค่ะกระจังหน้าสีดำค่ะพี่จ๋าป้ายทะเบียนสามขอไข่ชอช้างห้าสามหกสามกรุงเทพมหานครค่ะนี่ให้ดูไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟตัดหมอกนะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ฝากระโปรงค่ะสันเหลี่ยมคมเดิมสวยค่ะนะคะรถทุกคันนะคะเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้นะนี่ค่ะและในส่วนของล้อแม็กนะคะแม็กได้เป็นสี two-tone แม็กหกรูค่ะดิสเบรกสี่ล้อค่ะมาดูซุ้มล้อใกล้ๆนี่ สภาพตัวรถนะคะยังมีขี้ฟงขี้ฝุ่นอยู่เลยนะนี่ค่ะยังไม่ได้ชงยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยเป็นรถที่เพิ่งเข้ามากำลังรอขั้นตอนการเก็บงานช่วงนี้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นตัว Fortuner นะคะ Mu X นะคะทยอยเข้ามาใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยใครที่มองกลุ่มรถกลุ่มนี้อยู่พี่จ๋า เข้ามาดูได้อ๋อรู้สึกว่ามี Fortuner ราคา สองแสน กว่าก็มีนะคะพี่จ๋าเข้ามาหรือว่าโทรหาน้ำหนึ่งได้นะคะตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม พี่จ๋าเข้ามาดูหน้าร้านพี่โทรหาน้ำหนึ่งก่อนได้เอ่ออาจจะยังไม่ได้นัดบอกเลยว่ามาหาน้ำหนึ่งค่ะนะบอกว่ามาหาน้ำหนึ่งนะเดี๋ยวหนึ่งออกมาดูแลต้อนรับค่ะนะคะหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะเอามาดูค่ะกระจกมองข้างนะคะได้เป็นสีดำนะตัวทรงสปอร์ตเลยตัวนี้ Fortuner นะคะได้กล้องรอบคันนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะที่เปิดด้านนอกเพิ่มความหรูหราเป็นโครเมียมได้กุญแจแบบ smart keyless นะคะแล้วก็นี่ค่ะบันไดข้างนะคะ เป็นรถ พี พี วี เนาะจะออกเหมือนแบบรถยกยกเอ่อรถ รถยกสูงขึ้นมาหน่อยนะคะก็มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำเมื่อกี้พูดแล้วไป เมื่อกี้ลิ้นรัว อามาดูภายในสักนิดนึงค่ะภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็ตัดกับสลับกับสีแดงเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะคอนโซลด้านหน้าได้เป็นสีดำนี่ค่ะ พวงมาลัยนะคะนี่เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น อ่ะให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวบงเบาะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเขาปรับสภาพให้หนุนเบาะให้นะคะบางคันที่แบบว่าเวลาถ่ายรูปรถเข้าใหม่เอ๊ะทำไมเบาะคนขับไม่มีบางทีเขาถอดออกแล้วก็ไปหนุนเบาะให้ดูหนาขึ้นนะคะดูแบบ เอ่อ นั่งสบายมากยิ่งขึ้นไม่ไม่ยุบเท่านั้นเองนะคะคันนี้ขออนุญาตดูข้อมูลสักนิดหนึ่ง คันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียวพี่จ๋าอ่ะไม่ต้องดูข้อมูลหรอกนี่เอกสารยังอยู่อยู่เลยนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปเอาออกนะไปเขียวเป็นรถเข้าใหม่ค่ะพี่จ๋าเป็นรถเข้าใหม่ดูสภาพโครงสร้างตัวรถ Fortuner คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นี่ค่ะ แผงประตูสีดำสลับกับสีแดงนะคะ ที่เปิดด้านในได้เป็นโครเมียมค่ะ อ่าแล้วก็กระจกเป็นออโต้นะคะรอบคันเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะที่เขียนว่า Legender ยังไม่ได้แบบ ถอดสีฟ้าออกเลย สนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เอ่อมีเป็นพรม สาม ดี นะคะพี่จ๋า แอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะไฟบนเพดานนะคะนี่ไฟด้านหน้าเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ แอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะเพดานได้เป็นสีดำตรงนี้ก็มีเอ่อเขาเรียกว่าที่เท้าแขนนะคะแล้วก็มี ที่ใส่ แก้วน้ำด้วยนะคะอ่ะนี่ เบาะหนังสลับกับสีแดงนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเบาะแถวที่สามนะคะสนใจทักมาได้เลยนะโครงสร้างเดิมค่ะพี่จ๋าหนึ่งล้านหนึ่งแสน มาอยู่ประมาณแสนนิดๆหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นี่ค่ะ ปียี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองค่ะ แม็กนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีการเก็บรายละเอียดของแม็กให้นะคะ แม็กหกรูนะคะ ได้เป็นเอ่อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ คันนี้แม็กขอบ สิบแปด นิ้วเออแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วขอประทานอภัย ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วค่ะพี่จ๋า คันนี้นะได้แม็ก ยี่สิบ นิ้วนะ นี่ ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ ด้านท้าย อ่า มีแหลกหลังคานะคะ ได้หลังคาดำนะคะ เสารับสัญญาณเป็นแบบครีบฉลามนะคะพี่จ๋า เป็นแบบ shark fin ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ไฟท้ายนะคะ อ่ากระจกตาโตโยต้านะคะ แล้วก็ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นี่ แบบ sequential นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ มีเส้นแนะนำเส้นกะระยะให้ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ค่ะ ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะอ่ะ เดี๋ยวเปิด ตรงนี้ดูสักหน่อย ดูด้านท้ายสักหน่อยนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งโครงสร้างเดิมนะคะ ตัวน็อตเดิมๆ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหานะคะ Toyota Fortuner ตัว สองจุดสี่ Legender Black Top หลังคาดำตัวรถสีขาวมุก นี่ค่ะ ก็มีไฟสัมภาระนะคะ แล้วก็ Fortuner เขาก็จะพับแขวนข้างเนาะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ อ่ะมีตัว kick sensor ด้วยนะ เตะด้านหลังนะคะพี่จ๋า อ่ะ แม็กสี two-tone นะคะ นี่อ่ะเปิดดูภายในสักนิดหนึ่ง ได้เป็นเบาะหนังแล้วก็มี ยู เอส บี สองจุดนะคะ มีเสียบปลั๊กนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบสามรูเนาะนะคะ มีที่แขวนต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ กระเป๋าใส่เอกสาร น็อตเดิมๆ โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมใช้งานมือเดียวค่ะพี่จ๋าคันนี้ ปุ่ม push start นะคะ แล้วก็เอ่อเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งนี้แปดระดับ ฝั่งนู้นสี่ระดับด้วยกัน กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะ ที่เปิดด้านในก็ได้เป็นโครเมียม ช่องใส่แก้วน้ำต่างๆ มีประวัติศูนย์ยังอยู่เลย ประวัติศูนย์ยังอยู่อ่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแส นห้าหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสาม กิโล พวงมาลัยมี paddle shift ที่พวงมาลัยค่ะนะคะ ก็คือขับสนุกค่ะนะคะ เปลี่ยนเกียร์เป็นเร่งเกียร์เป็นโหมด manual นะคะ ที่พวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันค่ะ พูดคุยกับ Siri นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มี cruise control นะคะ นี่ก็คือเป็นตัวล็อกความเร็วนะ มีตัวล็อกความเร็ว แล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยแบบลายไม้สีดำนะคะ เห็นไหมลายไม้สีดำนี่ ตกแต่งด้วยลายไม้สีดำนะคะ มี Eco Mode มีโหมดให้เลือกค่ะ Power Mode นะ โหมดประหยัดนะคะ อ่า กับโหมดที่ตอบสนองเร็วนะคะ การลื่นไถลตรงนี้ อ่า แล้วก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่ตรง อ่า ตรงเกียร์ตรงนี้ได้ เปลี่ยนเป็นโหมดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าขับสนุกค่ะนะคะ แค่ขยับมือที่พวงมาลัยก็ได้ด้วย แอร์ เออไม่ใช่แอร์สิ กระจกมองหลังเป็นออโต้นะคะ อ่า นี่แอร์ แอร์ออโต้อยู่แล้ว อ่ะ นี่ สนใจทักเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะพี่จ๋าดูคอนโซลด้านหน้า อ่ะ อ่ะ ภาษาไทย อ่ะกำลังเตรียมการ นี่ค่ะ นี่ มีเอ่อเส้นกะระยะ มีกล้องมองหลังนะคะ บอกแบบมุมมองได้หลายมุมมองเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะ เป็นแบบสามมิตินะคะ สาม ดี มองด้านข้าง มองเป็นเส้น มองรอบคันนะคะ อ่ะ สนใจทักมาคันนี้จะได้เป็นเบรกมือนะ นะ เป็นเบรกมือดึงขึ้นมา แบบนี้ก็โอเคดีนะ ดูแลบำรุงรักษาได้ได้ได้ง่ายกว่า อาจจะเป็นแบบตัวไฟฟ้าซะอีกนะคะ นี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ นี่เลขไมล์ เลขไมล์อยู่ประมาณนี้ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อ่ะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ใครที่สนใจ Toyota Fortuner นะคะ ตัว Black Top หลังคาดำ ตัวรถสีขาวหลังคาดำนะคะ ทักมาได้เลย อ่ะ นี่ค่ะ นี่ แบตเตอรี่นะคะ พี่จ๋าก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เช็คของเหลวให้นะคะ อ่ะให้ดูสภาพตัวรถนะคะ อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่ให้ดูตัวน็อต นี่ ด้านใน คานด้านหน้า อันนี้ก็คือ L R นี่ค่ะ คานด้านหน้าคานด้านข้าง ตาโตโยต้านะคะ สนใจทักเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจน แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง ย้ำอีกครั้งค่ะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ เครื่อง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ค่ะ เป็นตัว Legender Black Top นะคะ ตัวรถสีขาวหลังคาสีดำนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม กับ Toyota Fortuner นะคะ ตัวนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงก็ล้านหกได้เลย คันนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนค่ะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตีไป หมื่นเก้าพัน ละกันนะคะ ขอรายรับอยู่ประมาณอ่าสามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น ขึ้นนะคะ ขอรายรับ สี่หมื่น ขึ้นถ้าออกคนเดียวนะคะ สนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนละกัน จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ